สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมถนนไทยแลนด์กับแอดมินบ้านเฮาอีกแล้วคลิปนี้ อี พี นี่ เอารถสิสตาร์ทบ่ติด อี พี นี้จะพาทุกคนขับรถเบิ่งบรรยากาศระหว่างทางตอนนี้ผมอยู่อ่าหน้าโรงเรียน นิคมสร้างตนเองอ่าสื่อโรงเรียนของอ่าบ้านบึงเจริญอำเภอบ้านกรวด ไปขวาพุ่นก็คือไปละหารซ้ายไปโนนดินแดงหรือไปอ่า เขาช่องตะโกถ้าเขาจะออกซ้ายพาทุกคนขับรถเบิ้งบรรยากาศ ตามสเต็ปตามสไตล์เพจถนนไทยแลนด์ทุกคนมุมต่ำบ่แม่นมุมสูงอันนะ <laughs> อ่ะก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนเพจถนนไทยแลนด์อย่างร้านวิทูลโทรทัศน์วุฒิไข่สดสนเสริมสมบัติสังฆพันธ์ คนละยำละหารทรายสำราญเฟอร์นิเจอร์และโจ้พารวยอ้าวเยอะ ไปเบิ้งบรรยากาศทั้งท้องถนนน้ำกันทุกคนอำเภอบ้านกวดมุ่งหน้าไป นี่คือบรรยากาศทั้งท้องถนน คือเป็นอย่างที่ได้มาเริ่มคลิปอยู่นี่ล่ะแอด ก็คือ ก่อนหน้านี้จอดถ่ายคลิปบินโดรนถ่ายภาพมุมสูงมันถ่ายบ่ได้นะกล้องมีปัญหาโดรนมันห่างกันนะทุกคน เออหลายท่านก็จะเสียดายเนาะว่า ในอนาคตจะมีภาพมุมสูงให้เบิ่งบ่ต้องลุ้นนะทุกคนให้กำลังใจเพื่อที่จะหาเงินไปซ่อม โดรนของแอดมิน ก็คือ กดส่งดาวมาได้ทุกคนทุกคนทุกคนสามารถกดส่งดาวมีปุ่มส่งดาวให้ดาวนะทุกคนกดส่งมาเออนี่นี่ทางเข้าบ้านสาย ตรีพัฒนาหนึ่ง ถ้าส่งดาวมาได้หลายๆดวงทุกคนส่งมานี่ผมมีเงินดีบ่ดีได้ซื้อโดรนใหม่เลยได้ทุกคน เออไม่มีการโอนเงินสมทบทุนอะไรทั้งสิ้นล่ะครับส่งดาวมาส่งดาวมาหลายๆดวงเลยพี่น้อง สิเอาเงินไปซื้อโดรนไหมแล้วก็มาถ่ายภาพมุมสูงให้พี่น้องได้ติดตามในบ้านบึงเจริญตำบลบึงเจริญอำเภอบ้านกวด จังหวัด บุรีรัมย์มันนะไปไปเบิ้งอีกสิบกิโลเมตรถึงตัวอำเภอบ้านกวดจะพาไปเบิ้งภายในอำเภอบ้านกวดว่าบรรยากาศทั้งท้องถนนเป็นยังไงนะ อยากเห็นผมไปถ่ายคลิปยุใสก็ คอมเมนต์มาได้นะครับเดี๋ยวจะ เก็บบันทึกนะโน้ตไว้ว่าแอดมินเออว่า เอฟ ซี คอมเมนต์มาว่าอยากเห็นบรรยากาศถึงถนนอยู่บ้านใดตำบลใดเออเดี๋ยวจะโน้ตไว้ละเดี๋ยวจะไป ตามคำขอเวลาว่างเวลาว่างเด้องานประจำแอดมินก็รับจ้างเหมารถรับจ้างขับรถแต่ถ้าอยากจะเห็นคลิปอยู่คู่มือทุกมือเห็นเห็นคลิปอยู่เร็วๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่างที่ว่าไว้แล้วล่ะครับกดส่งดาวมาหลายๆสิซื้อโดนไหมตอนนี้โดนทางเลยนะทุกคนเออ บรรยากาศดีบ่ตอนนี้แดดบ่ฮ้อน อากาศปลอดโปร่งอากาศดี ลมเย็นจ้อยๆแต่ว่าหยุดว่าได้ได้หยุดอากาศฮ้อนเลย <laughs> นี่บ้านนี้ยังนี่ทุกคนข้างหน้านี่เป็นถนนซีเลนแล้วถนนซีเลนแล้ว แวบ แล้วนี่เขาเอิ้นทางหลวงอย่างนี่สองสองสี่บ่ สองสองสี่หรือว่าอะไรผิดขออภัยด้วยทุกคนเด้อ บ้านกรวดบ้านโคกระเหย โคกระเหยแสดงว่าน้ำบ่มีแล้วเด้เหยระเหยไปเมื่อแล้วนะแม่นบ่เกี่ยวบ่ เข้ามาในน่าจะเป็นเขตเทศบาลตำบลบ้านกรวดแล้วล่ะทุกคนนี่ออกซ้ายนี่แหละครับไปบ้านกรวดหรือไปอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ออกขวาไปกาบเชิงหรือไปสุรินทร์นี่เห็นไหมนี่ เดี๋ยว อี พี ต่อไปหรือว่าเฮ็ด อี พี หน้าเดี๋ยวจะพาขี่รถเล่นแบบเสียไปทางจังหวัดสุรินทร์ไปเบิ่งบรรยากาศทางพี่น้องสุรินทร์รู้สึกว่า เอฟ ซี พี่น้องสุรินทร์นี่ก็หลายเติบอยู่เออสามกิโลบ้านกวดยี่สิบห้ากิโลประโคนชัย นี่ก็คือโอ้โหอำเภอบ้านกวดนี่ก็ใหญ่โตอยู่เด้นี่ ชุมชนบ่แม่นชุมชนล่ะอำเภอใหญ่เติบอยู่ผมว่านี่ใหญ่กว่าโนนดินแดงใหญ่กว่าอำเภอละหานทรายบุระผมว่านี่ นี่บรรยากาศเป็นถนนสี่เลนพร้อมเออ ครับถนนดีบ่วะนี่ โอ้โห กะดีแน่บ่ดีแน่ฮะ <laughs> โอ้โหโอ้ยน่ะย่องบ่ได้เลยเนาะถนนดีบ่ดีคนคือหลายแท้ ร้านอาหารตามสั่งแถวบ้านกวดนี่โอ้ คือสิขายดิบขายดีเนาะ คือจังฝนอยู่ตกนี่แม่แม่นบ่ข้างหน้าผมว่าจะแล่นไปจนฮอดอัน อำเภอประโคนชัยพุ่นเด้นี่สิฮอดบ่หรือว่าสิหาหม่องหลบชิวๆกินหรือจังใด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  งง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  อ่ะแซงขวาก็ได้แอบแซงขวา วาดไปเลย ทักทาย เอฟ ซี พี่น้องชาวบ้านกวดทุกคนทุกท่านเด้อขอให้ถูกเลขถูกหวยกันทุกผู้ทุกคน มันหมาน ผู้ใดเบิ่งเพจถนนไทยแลนด์ผู้ใดแชร์เพจถนนไทยแลนด์นี่ขอให้ถูกเลขถูกหวยเด้อพี่น้องเด้อ ซื้อห้าบาทก็ให้ถูกซื้อสิบบาทก็ให้ถูก <laughs> บรรยากาศเนาะทุกคนบ่ได้มาโดนแล้วในอำเภอบ้านกวดนี่บ่ได้มาโดนโดน มีความรู้สึกว่าคึกคักนะ พี่น้องชาวบ้านกวดนี่คึกคักบรรยากาศก็ดี เฮ็ดอีหยังแน่ประกอบอาชีพอีหยังแน่ขอเสียงแน่พี่น้องผู้ใดอยู่กรุงเทพกรุงไทยคันคิดฮอดบ้านกวดถ่ายเบิ่งคลิปนี่ก็เบิ่งไปพี่น้องนี่ละบรรยากาศในโตอำเภอบ้านนอกบ้านนาเฮาบ้านกรวด อ่าบ่บ้านนอกปานใดเด้ขึ้นชื่อเลยเด้อำเภอบ้านกวดนี่วัดหลวงปู่ผาดสิพาเวียนเข้าไปเบิ่งจักหน่อย สิพาเข้าไปเบิ่ง บรรยากาศภายในวัดหลวงปู่ผาดอยู่หม่องใดล่ะเออข้างหน้าเฮานี่ละ ก็คือด้านซ้ายมือนี่ก็คืออ่าโรงพยาบาล บ้านกวด ข้างหน้าอีกนี่อำเภอบ้านกวดจริงๆเฮาเลี้ยวเข้านี่ก็ได้เด้ อู้เห็นแตะไกลๆพุ่นนะ เดี๋ยวเลี้ยวไปเลยทางหลวงหมายเลขสองสี่สี่ห้าป้ายคือหมุนอิวติวหมุนลิงติงอย่างสั่นล่ะ ออกซ้ายนี่ถ้าตรงไปกับพุ่นละประโคนชัย นี่เขาจะเขาเห็นวัดบ่นี่ทุกคน เออนี่คุณนะวัดหลวงปู่ผาดอลังการงานสร้างเท่าใดเดี๋ยวจะพาเขามุมนี่ คุณน่ะโอ้โห มันจะโอ้โหใหญ่โตมโหฬารละเบิ่งนี่หัวกำแพงวัดทุกคน เบิ่ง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 วัดบ้านกวดวัดบ้านกวดทุกคน เข้าไปเพิ่ง โอ้สาธุ ใหญ่ขางแง่เนี่ยคือวัดเลยทุกคนนี่ ปาติโท สาธุขอให้ เอฟ ซี ทุกคนถือเลขถือหวย วัดบ้านกวดยินดีต้อนรับนี่เห็นบ่นี่โหอลังการมากเลย ปาด โอ้ผู้สาวบ้านกวดก็งามได้นี่ ผู้สาวบ้านกวดก็งาม <laughs> เห็นบ่พาขี่รถอ้อมวัดเลยนี่เห็นบ่นี่ สาธุงามคักงามแน่ เออเดี๋ยวจอดหากราบพระไหว้พระเด้อพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะขอพรให้ พี่น้อง เอฟ ซี แฟนเพจสุขุสุคนอ่ะคลิปนี้ อี พี นี้สำนี้ละ <laughs> สวัสดีครับ